อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ล้างออกแล้ววะเอออุ้ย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 เอาวะ เอาวะ อุ้ยอุ้ยกดวะ กดเลยนะครับ กดแล้วกดแล้ว ปึ๊บ อยู่ หายอยู่
เฮ้ยเรียบร้อยครับ อุ้ยกดใหญ่โอ้ย
สามแล้วสามสี่
เฮ้ย โอ้นี่ครับนี่ครับ เอ้ยเรียบร้อย มีทุกอย่างครับผม
นี่นี่มันไม่พูดจะเล่าให้ฟังลูกค้ามานอนแพผมมาก็ถามว่าเช่าแพนอนตอนเช้าผมมาถามว่านอนหลับไหมเขาบอกว่านอนไม่ค่อยหลับก็โดนที่อีกน่ะ
โอ้เอ้ยเมื่อคืนนอนหลับเปล่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะครับในช่อง Fishcan Fishing อีกแล้วนะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับมาตกปลากันที่ เขื่อนเขาแหลมนะครับวันนี้ก็อยู่ที่เขื่อนเขาแหลมนะครับมาถึงหมายประมาณแปดโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังจะ ขนของลงเรือนะครับวันนี้เราก็มาตกหน้าดินนะครับแล้วก็มีเหยื่อสดมาบ้างครับพวกไส้ปลาทูพวกลูกปลานะครับไส้เดือนนะครับก็ช่วงนี้น้ำเยอะครับต่ายบอกว่าน้ำเยอะปลาอาจจะจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ลองดูนะครับต่ายบอกว่าไม่ได้เปิดแพมาเดือนกว่าๆนะครับ ชุดผมก็เป็นชุดแรกนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับฝาก นานาติดตามด้วยนะครับช่อง Fishcan Fishing นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานนะครับเราอยู่กันที่นี่ สองคืนสามวันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับไปครับ
น้ำได้เหรอ
ไม่แน่ใจ
ไปปะ
ปลาไม่ใหญ่ครับแต่ก็ยังมีดึงนะครับ ลุ้น ลุ้นให้ปลาใหญ่กินอยู่ครับ
นั่นไงตะเพียน
อ้าว ปลาตะเพียนครับ
เอาเรื่องว่ะให้มาใต้ไปแม่งเอาเลยวะเฮีย
อ้า
ไปด
วโชว์หน่อยีโชว์หน่อยหยิบมาโชว์หน่อย
กูมันน่าจะอิ่มนานๆมาท้องปุ้ยเลย
อ้าวครับปลาตะเพียนนะครับยามเย็นนะครับ
ตัวแรก
ตัวแรกนะครับ ของอาน้ำ
หวังว่าจะเข้าเรื่อยๆ
หวังว่าจะได้เรื่อยๆนะครับ ตัวแค่นี้สัก
ปล่อย
สิบยี่สิบตัวเราก็ โอเคแล้วนะครับ โอเคครับ ดูกันต่อครับ
ปลาขึ้นมา แต่มันโน้มเหมือนปลาเลยนะ
เฮ้ยเอาวัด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 
นี่อะไร
ไปประตูไปประตู ไปประตู ไปประตู
เอาจับกล้อง
เฮ้ยกล้อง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 
กดเลยครับ
กดแล้วกดแล้ว
กูจับตัววิ่งกูจับตัววิ่ง
เฮ้ยไอ้กดแน่
น่าจะเป็นกดแล้วไส้ประตู
จับตัววิ่ง
อ่า อ้าวไม่วิ่งมา
วิ่งอ่ะเม็ดจะทิ่ม
เทเวตกด ครึ่งโลได้เว้ย เอ้ย
โอ้ดึงดีดึงดี
อุ้ยใสสวย เกือบโลเกือบโล
อีกแล้ว บอกให้อยู่ใกล้ๆเบ็ดกันเนี่ย วัดเบ็ดคนอื่นตลอด
บอกแล้วไส้ปลาทูเอาเรื่อง
นี่ครับ
ตัวแรก
ประมาณไซโลครับก็กดเหลืองครับ กินไส้ปลาทูนะครับ เบ็ดของน้าอ้ำนะครับ แย่งวัดอีกแล้วนะครับ ตลอด โอเคครับยามเย็นครับ
ยังไม่เย็น
ยังไม่เย็น
เกือบเกือบเย็น เฮ้ย อ้าวนี้ลงหน้าทุ่นเลยยังไม่มีใครลงหน้าทุ่นใช่ไหม
เดี๋ยวเที่ยวทุนขึ้นมา ได้เปิดคลิปป่ะ
เปิด
อ่าเปิดแล้ว
ออกมา ติดปะติดติด
จับจับกล้อง
กินแล้วพาเขาต่อสภาพเนี่ย
ออกปะ
ไม่ได้
ออกมา
ไม่ต้องถือเลย
ได้ได้อยู่ได้อยู่
มาไหม
มา
ผมจะเอา ปลาตะเพียน
ยีสกแน่ หรือเปล่า
ตึงๆว่ะเหมือนแบบ
ติด
ไม่ใช่เหมือนแบบมันไม่ใช่ยีตกอะ
ปรากฏ
เปิดอ่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เอาเอาสายโดนวะ
ไม่โดนไม่โดนกระตุกปลาดึง
อ๋อ
ตึงๆเหมือน
หนักหนัก
ขึ้นมาเลยใช่ไหม
เหมือนกระสอบใช่ไหม
ขึ้นขึ้น ไม่ใช่ดิ โอ้ให้มันเป็นปลาบ้างเถอะ
กระสอบ กระสอบมันสะบัด
เฮ้ย
อุ้ยตัวอะไรปรากฏปรากฏกินลำ
กด
ตัวตัว
เฮ้ยสวยสวย
กระสอบมันโดนน้ำก็ดิ้นเหรอเว้ย
ปรากฏกินลำ
อ๋อติดเอ็นมาจริงด้วย
อุ้ย
โอ้ย
เอาละคืนนี้มีลุ้นปะโอ้โห
ปรากฏโอ้ย
วางกล้องวางกล้อง
อุ้ย อุ้ย
สายใหญ่ใช่ไหมเนี่ยโลไซส์มาโลครึ่ง
อื ม
เนี่ยโลครึ่งเพราะผมวันนั้นผมได้ผมก็ได้ประมาณนี้แหละ
กล้องก่อน
อุ้ยรูดเถอะ
ระวังแงกระวังแงกผมเข้าปาก
นี่ครับปรากฏเขื่อนเขื่อน คือเขาแหลมครับ <laughs> จะไปเขื่อน
เอาเลย สัก
สังขะสังขะสะพานมอญ
สีอีกแล้วนะครับ สังขละนะครับอันนี้ปรากฏเหลืองนะครับกินลำนะครับ
โอเค
คืนนี้มีลุ้นนะครับผม โอเคครับปรากฏตัวที่สองครับ
เอาเรื่อง
แรงดีครับ
ไอ้กดไส้ปลาทูนี้มันไหลค่อยๆออกใช่ไหม
โดนเหรอ
โดนเปล่า
ป๋า
ป๋าดิ
เฮ้ยผมดิ
แม่มาโดนอะไรเรือท้องแบน
เอาอุ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เออเอาครับ
เรือท้องแบนนะผม
เรือมาครับนึกว่าเรือโดนเอ็นครับ
กดเนี่ย
น่าจะเป็นปรากฏเหมือนเดิมครับเพราะว่าใช้
ไส้ปลาทูอ่ะ
ไส้ปลาทู นะครับ เรือเรือโดนเรือโดน
เรือเรือไม่เกี่ยวเลย
ดู เฮ้ยตัวเล็กไม่ต้องใช้ นี่ <laughs> ยกเลย
วนปักเลย
อ้าวครับ
เพิ่งลงมาเมื่อกี้
ตอนเย็นนะครับถือถือป้านะ
อ้วนทั้งตัวเลยขึ้นมา
ตอนเย็นนะครับก็เริ่มมีปรากฏนะครับเข้านะครับไซส์นี้โอเคครับผม
นั่นไงวัดแล้วล้มแล้ว
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำคันกลางคันกลาง เฮ้ย อายเขาอายเขา
ว้าว
เฮ้ยดู
อยู่ไหม
เอาละครับน้ำน้ำครับ
ไม่อายไต่แล้วเว้ย
เย็นๆครับ ไต่มาดูปลาปลาเขินเลยครับ ไต่มานะครับมาดู
กลัวดิ กลัวใจ
มาเยี่ยมชมว่าเรายังอยู่ดีกันไหม
ว่าเชื่อคาดอย่าง
เห็นนะบางทีมันไม่ลากอ่ะมันกึกกึกกึก
อันนี้ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
ตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับอ่าไม่ใหญ่มาก
หางแดง ไอเนี้ยตัวกินไส้ปลาทูเลย
อ่า โอ้ยตัวอ้วนเลยครับปลาตะเพียนหางแดงครับยามเย็นครับผม
แต่แต่มันอร่อยมันมันกว่าตะเพียนธรรมดานะ
ไป เข้านะ เฮ้ยไฟฉายอยู่ไหนเนี่ย
ต่อไปแล้ว
อืม
จริง
น้ำเปิดไฟกล้องอ่ะ
อันนี้เปิด
ไฟ
ออกปะ
กล้องกล้องถ่ายอยู่เปิดไฟกล้องครับ
หมุน
ไม่ไม่กดกด
ยังอยู่เหมือนยังอยู่นี่ว่า
ไม่ได้แล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออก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  อยู่อยู่ดึบดึบดึบไอ้กดปะ
ไอ้กด
ไอ้กดใหญ่ว่ะ วิ่งวิ่ง
กินข้าวอยู่
มันตื้ออ่ะ
อืมนี่กด
แต่เบ็ดเก้าฟุตก็เยอะยากเหมือนกัน
เอาเรื่องมันวะ
โอ้ตัวนี้เอาเรื่อง
ดียังไม่เตะ
สามสี่โลมั้ง
ล้อฟรีด้วย
เฮ้ยใครเตะข้าวลมวะ
ไม่ใช่เวน
ฟิวตับแตกเอาไป
เออไปปั๊บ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 
เฮียกดเขาดีว่ะแต่สายสายดีมากนะ
อันนี้เออเออ
อืมเฮ้ยกดขังว้าว
ตัวนี้ ไม่ใช่อ่ะ
กดหัวอันนี้เลย
อันนี้เกี่ยวมันระเบิดหรือไส้เดือน เฮ้ยเดี๋ยวสบาย
สวายเปล่า
มีเงินเข้าอุ้ยใหญ่
กด
โคตรใหญ่ สามโล
เรื่อง
มาวะ
เรื่อง
อืม
ขอช้อนมือขอช้อนมือ
นี่ใหญ่หัว
ไฟฉายไข่เองนั่นนะว่าไปทางไหน
นี่พูดมานี่พูดมานี่
ช่องกลาง
ลากมานี่ลากมา
นี่นี่น้ำช่อง ติดมา
ช้อนก่อนช้อน
ยังใหญ่
ระเบิด โอ้ย ดูโอ้ย
เกือบสองโลแล้วดูนะ
กล้องไหนวะ
นี่ครับปลากดเหลืองนะครับไซส์นี้ก็สองโล นะครับกิน ตะกร้อเม็ดโฟมแล้วก็เกี่ยวมันระเบิดนะครับ
ใหญ่จัด
โอ้ย
ระวังนะ ต้องจับ รอก่อน
โอเคครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับกับค่ำคืนนี้โอเคครับดูกันต่อครับ เอาครับโหต่อจากตัวเมื่อกี้เลยครับ น้ำครับของน้ำครับของน้ำน้ำครับ
ยังนะ
ใหญ่
อืมไอ้กดอีกแหละกลางคืน
น่าจะไปกดเหมือนเดิมครับกดเข้าดีครับแต่ว่าปลาเก็ตไม่เข้าเลยครับ
อืม
โอ้ขอคืนนี้สัก
โลนึง ได้อยู่ตัวนี้
อ่าสิบสองสิบสามตัวก็พอแล้วครับ
ขึ้นข้างหน้าอยู่
เอ๊ะ
ป้าอะไรอะ นั่นนะลอยๆไฟฉาย ตัวอะไรมากินอะไรวะเอามันกินผักเลยแน่เลยนะกัดด้วยนะ
โอ้ได้อยู่
อุ้ย
อ้าวสวิง
มือวิ่ง นี่ข้างหลัง
นี่ครับปลากด
ได้อยู่
อ๋อปลาเข็ม
อ๋อปลาเค็ม
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยสวย
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เฮียกินติดติด
โอ้ย
เรียบร้อยยินเสียงแก๊ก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 ครับ โอ
เฮ้ยกินเอง้ข้าวต่อแล้วจะกินทีเดียวกินไปเลย
ย นี่ครับตัวนี้ไซโลครับ
ขอปาก
ไซโลครับน้ำได้ครับ อ๋อกินข้าวต่อครับไม่สนใจอะไรเลยครับ ไปแล้วไปครับ ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับเมื่อคืนก็ได้ปลากดไปห้าตัวนะครับแล้วก็ ปลาขยงปลาตะเพียนเล็กๆนะครับก็ยังไม่มีปลาปลาเก็ดปลาใหญ่เข้านะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ วิวทิวทัศน์สวยเลยครับลมเข้าตลอดครับเพราะว่า เมื่อคืนหนาวมากก็น่าจะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลาเมื่อคืนกันครับว่าเรา ได้เยอะขนาดไหนครับ อันนี้นะครับเป็น อันนี้นะก็เป็นพวกปลาตะเพียนนะครับปลาเล็กๆของเรานะครับ แล้วก็ ปรากฏนะครับ ปรากฏเราก็มีไซส์สองโล นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์โลอีกนะครับ ปรากฏเหลืองเข้าดีครับเมื่อคืน พอได้ตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเราดูเช้านี้นะครับ แล้วก็ครึ่งวันนี้ว่าจะดีไหมนะครับ ถ้าไม่ดีอาจมีการเปลี่ยนแผนย้ายหมาย แต่เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนครับ
ปรากฏปะ
เอาละครับ
คือ ไม่ใช่หลักพันนะ
แปดโมงนะครับ งั้นน้ำก็วัดปลาหนึ่งตัว น่าจะไม่ใหญ่มากครับ ขอให้เป็นปรากฏสักครึ่งโลก็ยังดีครับ
มานั่น
ใหญ่
ใหญ่ปะ
เห็นปะข้าวออกมาเลยนะ
เออ
ใหญ่อยู่ปรากฏ
เออ เฮ้ยเปิดเบรกหน่อยเดี๋ยวกระชาก
ตะเพียนสวิง
เอาครับ ทำเลดีครับทางนี้โอ้โห ไซส์เกือบโลครับเปลี่ยนไซส์เกือบโลครับ มาแล้วบรรยากาศยามเช้าครับแพสัตว์ใหญ่นะครับ
ช้อนเลยช้อนก่อนเลย
สังขละบุรี ผับ
เอาเบ็ดเอาเบ็ดต่อ
นี่ครับนาน้ำปลาตะเพียนไซส์ไซส์โล
โล
โลโลกว่าได้ครับ
ว่า
นี่ครับ
ไปครับ
ทำได้เลยเหรอ นะ ตัวนั้น อุ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยนะน้ำใหญ่เว้ย กล้องกล้องมา
ไปไปผมผมไม่ทันจริง แป๊บแป๊บแป๊บผมไม่ทันล็อก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอก
ครูได้เปิดครู
ใหญ่ตัวเท่าน้ำนี่แหละ
ฮะ
เอาเพียงตัวเท่าน้ำนี่แหละ
จริงปะ
จริง ได้เลยอ่ะ
ครูต้อง อ๋อหลุดละ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ซอย
ไม่รู้โอ้โหแรงดีจัด
เอ้ยไอ้ไอ้นี่เปล่าไอ้อะไรวะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
เรียกอะไรเขาเรียกอะไร
ซอยเหรอ
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
นวลจันทร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นวลจันทร์ ไม่ใช่นวลจันทร์ นี่ครับ
โอเคครับ
ปลาอะไรไม่รู้ครับผมใครรู้ช่วยบอกทีครับตัวนี้
เหมือนปลาสร้อยปะ
อ่าเหมือนปลาสร้อยครับแต่ตัวใหญ่ใหญ่อยู่ครับโอเคครับ แหมดีมากตัวนี้ข้างหลังก็ดีแถมได้ตึง
ลงมาช่วงสายๆบ่ายลมมาลั่งช่วงตกเย็น ตอนอย่างเงี้ยป่ะ ใหญ่ปะ ไม่ใหญ่ไม่ช่วย
เฮ้ย แล้วเท่าตัวเมื่อกี้แล้วนะ
ยกเอง
น้ำโดนอันนี้มั้งเออโดน
ฮะ
โดนของน้ำ
โดนมา
ไม่โดน ไม่โดนโดน
โดน
เฮ้ยเอาเพียนด้วย
ฮะ
เอาเพียน
ได้เหรอ
เออกินมันอีกแยะ
อ้วนมาก
แต่เพียนไซส์นี้ครับ ขอให้กินทั้งวันครับ
ใครโดดน้ำวะ
อ่านะครับวันที่สองนะครับน้องรันนะครับ
ครับผม
น้องรันมือชโดนะครับแต่วันนี้ไม่มีชโดให้ตีนะครับ มาเสริมทัพนะครับ ไต่ก็มาดูแลเหมือนเดิมนะครับวันที่สอง เอาลำมาให้แล้วก็ มาดูสถานการณ์ปลานะครับ ครับ พี่นพเราทำปลานะครับ ไปทำกับข้าวเย็นนี้ บริการดีมากครับ
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ตัวแรกของน้องรันนะครับจะเป็นปลาหรือจะเป็น กิ่งไม้นะครับ
ปลาเป็นกิ่งไม้
แต่เหมือนเหมือนปลากิ่งครับแต่ว่าคงตัวไม่ใหญ่ครับเพราะว่าดึงดึงไม่แรงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่
ไอ้หมอปัตเตอร์ หู
วิ่งแล้ววิ่ง เอาครับมาก็เปิดประเดิมของแป้ง
แต่บอกหมอปัตเตอร์ที่นี่น้อยนะครับแต่ว่า น้องรันได้ครับ
มันข้ามมาจากเขื่อนสี่ครับ
นี่ครับมาจากเขื่อนสี นี่ครับน้องรันครับวันนี้มาหมอบัตเตอร์ครับผมอยู่ตรงนานไม่กิน นะครับโอเคครับ ไหนไหน
เออ ติด อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ล้างออกแล้ววะเอออุ้ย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 เอาวะ เอาวะ
ยายเฉยของยายครับ
หนักกว่าสามโลเมื่อวาน
โอ้ไม่หลบนะครับ หลบผมไม่เลยนะครับ
ยายยายยายเอาออก
จับ
ตัวนี้
ต้องอัด
ผมบอกแล้วให้เก็บ
เก็บอะไร
กินอยู่คนเดียว
กินอยู่คนเดียว คนอื่นคนอื่น
ไม่ใช่ปรากฏว่ะ
เบ็ดเป็นสิบกินอยู่คนเดียว
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ปลาตะเพียน
เหินนะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่
กินอยู่คนเดียว
เออแต่มันก็ตึงๆ
จะลุก จะลุกก็ไม่ได้มู่ก็จะไม่
ปากคังปากคัง
ใหญ่ไหม
ไปข้าง
ไปวะวิ่งยี่ตกปะ
เขาข้าวมาแล้วเห็นเขาข้าวแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยปลากด
ไอ้กด
ไม่กด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ปลาขาวปลา
ไม่ใช่
เขาเล็ก
ขาว
เขาเล็กไอ้เหี้ยขาวไอ้เหี้ย
เย็ด
ไอ้เท้าทำไม
ไอ้ขาวไอ้เชี่ย
นี่อะไรไส้ปลาทู
ว่าเออ
ไม่ใช่
อะไรกินเลย
มามาว่า
กินไม่โฟ
เม็ดโฟ เออ
gripper ไหม gripper
เอ้ยกิปเปอร์เอ้ยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวบิน
เอ้
เยอะ
gripper หน่อยบิน
ย
วะ
มาว่ะ
สำเร็จเอ้ย
มาว่ะมาว่าตกไส้ปลาทูกันต้องได
นี่แหละกูกูข้อแค่ตัวเดียว้กูพอใจแล้ว
โอ้ยอันนี้มันพันเลยนะใต้ตัด เขาข้อฟันเลย
นี่ครับปลาขาวครับไซส์ประมาณ
โล
โลกว่าๆไม่น่าถึงสองโลครับ แต่อันนี้กิน ตะกร้อเม็ดโฟมนะครับเราตกไส้ปลาทูกันมาสองวันไม่กินนะครับ ไปผิดคิวกินตะกร้อเม็ดโฟมครับผม ประสบความสำเร็จครับเรามาล่าปลาขาวครับได้แล้วครับ
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
โอเคครับผม
มันเกือบสองหรอมั้งเกือบเกือบสองกดทิ้งเลยกดเลยนะ
มามา
สวัสดียามดึกครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นคืนที่สองนะครับของพวกเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับกันแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวแคว
เมื่อช่วงเย็นนะครับ
นอนเลย
ช่วงเย็นปลา
ไม่จบสักที
กินดีมาก ข้างหลังสนุกกันเลยดูเรื่องอะไรนะ
ลากส่งลากส่ง
ร่างทรง
ร่างทรงครับผม
สองล่างสอง
ล้างซอง
ก็เมื่อเย็นนะครับเมื่อเย็น ปลาค่อนข้างกินดีหน่อยครับแต่เมื่อกลางวันเงียบเลย แล้วก็เมื่อเย็นได้ปลาเค้าไปหนึ่งตัวนะครับ ประมาณ สองโลได้นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงกลางคืนนะครับว่า จะมีหรือเปล่านะครับคืนนี้เราก็เฝ้าปลาเค้าด้วยไส้ปลาทูแล้วก็ปลาหน้าดินเหมือนเดิมนะครับ ก็
มันไม่เห็นมีอะไร
ขอให้ได้อีกสักตัวสองตัวครับปลากด
เราจะทำตามสัญญา
นะครับแล้วก็ปลาเค้าด้วยถ้าเกิด โชคดีก็อาจจะได้เพิ่มนะครับ ครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับคืนนี้
ไม่ไม่จะอิน
แล้วก็พรุ่งนี้เราเดินทางกลับครับโอเคครับ
กดไป หมุนเนอะ เชี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่นเลยนะ
เอาครับ
วิ่ง ถ้าจับสวิงถ้าจับสวิงได้แน่
เอาครับมีปลาดึงครับ
เชี่ยวิ่งโจ๊ดเลยอะ นั่งไม่ต้องดูอยู่ไอ้กดเออเขาอะ
น่าจะเป็นปรากฏว่ะ วิ่งแบบ
อ้าวมีลุ้น
มาไหม
น้องรันนะครับ
ตั้งใจ
ค่ำคืน
ตกปลาก็ตั้งใจเลย
อืม เอาไฟฉายมาหน่อย
ตั้งใจสุด
ไฟไฟฉายสีเขียวที่คนนี้ไหม
ๆเคี้ยวเคี้ยวอยู่ไหนวะ
น้องรันน้องรัน
เออ หัว ก็ใช้จังเลย
ว่าไม่มีไม่ใช่นะ
อะไรอ่ะปรากฏ
ปรากฏครับโอ้โหตัวที่หกของเราครับปรากฏ
มาแล้วเป็นไงรันต้องโดน
กดครับปรากฏ
ไซส์เล็กไปหน่อย
นี่
จะได้คุยกับ
โอ้ไซส์ไหนก็ได้ครับ
<laughs> จังหวะนี้
อ่าขอให้เป็นปรากฏอย่างเดียว
gripper ป่ะ
นี่ครับ
โอ้โหทะลุค่าเลย่อะ
นี น้องรันครับปรากฏยามค่ำคืนนะครับตัวที่หกของเรานะครับ ปรากฏตัวที่หกต่ออยู่ปะ
แล้วติดต่อไหม
เอาครับตอนนี้
หรือว่าปลาอย่างเดียว
ค่ำคืน
ออกเดี๋ยวออก
ปลาอยู่นะครับแต่ว่าเข้าต่อเราจะรอสักพัก
เมื่อกี้มันยัง งัดอยู่ไงมันดึงปุ๊บปุ๊บ
หูยตูดกระดกเลยครับแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่ไปในนี้ไปแล้วโยนไปเลย
ลอยเลยครับ อยู่ใช่ปะปลา
อยู่อยู่
เฮียพุ่งเหมือนนู้น ไอ้สัสเลยเออน่าจะย่ายอยู่เลย
น่าจะมีไซส์อยู่นะ
แต่เมื่อกี้ตอน
เฮ้ยออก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 
ออกวะ
ออกออกวะ เฮ้ย
งัดงัดต้นไม้ออกมาให้หมดเลย
เราไปช้ากันหน่อยนะ
เพิ่มหน่อยเดียว
อุ้ยอยู่อยู่น้ำม้วนน้ำม้วนม้วน
ดูอย่าง
หลุดแล้วล่ะ
หลุดหลุดเมื่อกี้หลุดแล้วก็
มันกึดกึดเลย
หลุดแล้วดิ
หลุดป่ะ
หลุดปะหลุดปะ
ดู
มามามา
กูแน่นจัดเขารู้ดูแม่งใหญ่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย ลันลัน
ไร
ลันถ่ายไปนะ
เล็กกู
อัมสวิง
โคตรแค่เลยเนี่ย
โอเคมันอันนี้มันแบตหมด
แต่ไม่รู้ว่ามันจะลากอะไรมาป่ะเนี่ย
เออมันมีปลา
ลากเลยไม่รู้รู้แค่ว่ามันมาแน่
อ่า
พี่
น้ำถอยไปทางอ้ำนะ
ปวดเข่า
โอเค
ดึงลงไปเลยอะ ขาว
ตอนนี้นะครับค่ำคืนกี่ทุ่มนั้นตอนนี้
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ
ออกเว้ย
อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เบ็ดตูดกระดกเลยครับ
ระวังนะ น้ำใหญ่วะ ออกปะ
ได้
น่าจะ
ไอ้กดวะ
ไอ้กด
เออเพราะมันมันมันไม่ค่อยนั่น
มามันดูดู น่าจะนะครับ
มีไฟซ่องไหม
เพราะว่าปรากฏ
เห็น
เข้าดีนะครับช่วงนี้
ทางนี้ไม่มีทางนี้ไม่มีไม่เลย
ไฟ ไฟฉายไหม ไฟฉายมีปะ
หมดแล้ว
อ่า
ได้อีกหน่อย
ทรายกูหมดแล้ว
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งไอ้ขาวเปล่าวะ
โอ้ เออวิ่งเฉียงเหมือนตัว
เฮ้ยกดใหญ่
หุย
กดใหญ่
กดใหญ่กดใหญู่
ห ย
สามแล้วสามสี่
เฮ้ยเปิดเบรกไว้นะเดี๋ยวสะบัด
บัลเลอร์
เอามาทางนี้ดิ
เฮ้ยเท้าของผมเท้าของผม อือหือ โอ้นี่ครับนี่ครับ เอ้ยเรียบร้อย
ใหญ่จริงเหรอ
โดดไปเลย
โอ้ปวดไปเลย
เฮียโอ้โห
ปวดแขนเลย
โอ
โอ้โห้น้องเกือบสามอ่ะ
โอ้ยเชี่ยว สามแล้วตัวเนี้ย
ปวดแขนเลย
มือนี่เล็กกันเลย
เออ เอาใหญ่ของผมก็ได้อะยกยกให้ยกให้
ใหญ่ใหญ่กว่าขาเรียกรุ่นขาดูดิ
ยอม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 
นี่นะครับ โอ้ปรากฏนะครับ
เอาคิปเปอร์
ทีมงาน Fishcan ครับผม
นอนแล้วปวด
เห็นปะ
พูดอะไรสักอย่าง
ปวดแขน
<laughs> ปรากฏครับตัวนี้ประมาณสามโล
ใหญ่จริง
ต้องมีสาม
อ่าประมาณสามโลได้ครับ กลางคืนครับโอเคครับผม
ของจริง
ของจริงของจริง
ไอ้เรื่องนั้นคือมีประตู ดูทรงแล้ว
ไม่มีปลาที่ตกเลย
เงิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกล้องกล้อง ทำไมกดได้ โอ้
ปลาอะไรครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโกดวะ วิ่ง
นั่นบอกจับดิ
อะไรวะ
จับกล้องด้วยจับกล้องไม่ใช่ไม่ใช่
ปรากฏ ปรากฏแน่ๆตอนนี้กดอยู่
จับกล้องเลย
ปลาเขา
คิดอยู่
เฮ้ย
กระสูบ
เฮ้ย
กระสูบไล่กัดลูกปลาตามมา
เฮ้ย
โอ้ยจริงๆด้วยล่ะนู้นว่ากระสูบ
เขาบอกเลยโอ้โห กระสูบไซโล
โอ้โหย
โอ้โห
โอ้ มีทุกอย่างครับผม
นี่นี่มันไม่ได้มากินไหนนี่ใช่ไหมหมุนกลับ
มันตามมา
หมุนกลับใช่ไหม
เออหมุนกลับมาดึงพืชเลย
อ่าเหยียบปลอมดิลงอะไรรออะไร
โอ้ย
มีแต่ของแปลกๆ
โอ้โห
โอ้กระสูบครับ
ตกโอ้ตัวนี้แม่ง
โอ้โหย
ต้องโลกว่า
แพเรานี่มันหลุดทุกอย่างที่มันไม่มีจริง
โล
กระสูบไซส์สอง
ต้องมีไม่ต่ำกว่าครึ่งแน่ๆ
อ่าครับกระสูบไซส์สองนะครับ ก็ทริปนี้ ปรากฏกินรามเม็ดโฟมครับ ปลาเขากิน รามเม็ดโฟมครับแล้วก็กระสูบครับแล้วก็เม็ดโฟมครับผม จบครับ <laughs> ไม่มีอะไรทริปนี้โอเคครับผมไซส์ใหญ่ครับ
ๆโอ้โห
อะไรครับ
ยังหายากอยู่ไหม
ต้องมาอยู่วะ
ห้องอ่ะ
นั่นไงพูดพูดได้เตรียมใจไว้
ไม่พูดถึงไงว่าเออ
พูดได้เตรียมใจ ขาดแค่นห้อง
ห้องส่วนตัว
เออ
อุ้ยโรงพยาบาลสนามเยอะร้านไม่ต้องห่วงเลย
หนักเฉย
มันมีเกลื่อน มีเป็นโดมเบลอ
ไม่ใช่ปลากระมังแล้วหนักนี้
คิดว่าอยู่โรงแรมอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่ปลากระมังแล้วไม่ใช่ปลากระมังแล้ว
แล้วเน็ตทำไมเป็นสามปีวะ
กระมัง
ตกปลาเพื่อนด้วยนะ
กระมังกี่ด้วยวะ
บอกเลยกระมัง
กระมอ
ไม่กระมัง
ร้านนี้ปลาอะไร
โอ้ยเฮีย
กระมอ
กระมั
ใหญ่เกิน
ง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
คนแม่บังนี่เกือบโลนะครึ่งโล
กระมอ
ตัวนี้ไม่ใช่ปลากระมังนะมันคือปลากระมังนะครับ
กระมัง
กระมัง
แล้วเรามือ
ใหญ่ครับใหญ่มากครับ เมื่อคืนนอนน้อยไปหน่อย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับเขื่อนเขาแหลมนะครับสามวันสองคืนของพวกเรานะครับ Fishcan Fishing นะครับ ก็ครั้งนี้เราได้ปลานะครับ ก็มีปลาเขานะครับไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ปลากดกี่ตัวเจ็ดตัวนะครับปลากดเหลืองนะครับไซส์ใหญ่ก็ประมาณสองโลกว่าๆนะครับ แล้วก็มีกระสูบนะครับกระสูบไซส์ใหญ่ครับ แล้วก็ปลาตะเพียนเยอะมากมายครับ ก็ทริปนี้นะครับมากับเอ่อไตเก๋นะครับ แล้วก็พี่นพของเรานะครับ ตอนแรกพี่นพบอกว่าปลาไม่ดีนะครับ แล้วก็จะจะไม่บริการนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับเอ่อคนตกปลามาเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่พวกเราก็แคนแคนพี่นกนะครับ พี่นพนะครับว่าเออจะมาครั้งนี้ก็เลย ผลงานก็เท่าที่เห็นนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะครับ เยอะพอสมควรก็ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อสำหรับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ที่จะมาที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์พี่นพไว้ใต้คลิปนะครับ
อยู่สังขละบุรี
อยู่สังขบุรีนะครับผมพี่นพมีอะไรฝากไหมครับ
ก็ฝากเพจแพรไว้ด้วยนะครับ
เพจแพรนะครับของ
อ่าแพรทีมสัตว์ใหญ่ครับ
พี่นพครับ ทีมสัตว์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะครับแพรพี่นพมีอะไรก็ลองโทรมาคุยได้นะครับ แล้วก็มาตกปลาพักผ่อนได้ครับผมโอเคโอเคครับขอพวกเราขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ